สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับยังติดต่อได้นะครับ 100% นะครับยังติดต่อได้นะครับมีสมาชิกใหม่ๆส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูได้เรื่อยๆนะครับนี่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ไลน์ ID 0954124443 นะครับแล้วก็ Saranrom888 นะครับเรื่องช่องทางติดต่อไม่ต้องห่วงนะครับผมจะขึ้น ตัวหนังสือไว้ให้นะครับว่าติดต่อช่องทางไหนนะครับเดี๋ยวมาแกะดูกล่องนี้นะครับว่ามีพัสดุมีเหรียญอะไรส่งมาขายนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับก็ ผมไม่ค่อยได้เหรียญจากปัตตานีหรือว่าทางใต้สักเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับส่วนใหญ่ที่ได้มาก็ ภาคกลางภาคเหนือนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับที่รับซื้อนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยนะครับถ้าเหรียญ ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับผมแนะนำให้ใส่ถุงมาหลายๆชั้นนะครับอันนี้คือโอเคเลยนะครับป้องกันถุงแตกแล้วก็กระเด็นนะครับ โอเคนะครับ เหรียญบาทครุฑ17นะครับ140เหรียญแล้วก็ตราแผ่นดิน60เหรียญนะครับ มีเลขที่บัญชีมาให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ท่านที่ส่งเหรียญมาขายนะครับแจ้งเลขที่บัญชีมาได้เลยนะครับอันนี้ธนาคารธนชาตินะครับเดี๋ยวเช็คเหรียญดูกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวโอนเงิน ให้กับ คุณพี่ท่านนี้นะครับ ก็ ช่อง Saranrom Coin Channel นะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับเป็นขออภัยนะครับ Saranrom Coin Channel นะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับและเน้นรับซื้อเหรียญนะครับ ซื้อมาขายไปนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตัดกันเลยนะครับ ก็เหรียญส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยหรือว่าเป็นเหรียญที่ มีโอกาสพบเจอนะครับไม่ได้เป็นเหรียญหายากระดับตำนานหรือว่าเป็นเหรียญ หลักหมื่นหลักแสนนะครับเพราะว่าถ้าผมรับซื้อเหรียญหลักหมื่นหลักแสนเมื่อไหร่นะครับผมก็ไม่รู้เมื่อไหร่ผมจะได้ขายนะครับเพราะว่า <laughs> มันหายากนะครับแล้วไม่รู้มันมีจริงหรือเปล่านะครับเนี่ยผมรับซื้อเหรียญพวกนี้นะครับเพื่อนๆ อันเนี้ย มีจริงแน่นอนนะครับ มีจริงๆนะครับเนี่ยส่งมาขายจริงๆนะครับแล้วก็ติดต่อได้จริงๆนะครับอันนี้ส่งมาขายเป็นครั้งแรกจากจังหวัด ปัตตานีเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดหน้าต่างแป๊บนึงนะครับฝนตกเสียงมันเข้านะครับ โอเคนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกเกือบทั่วประเทศนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ผมก็พยายามดูแลสุขภาพผมอยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คละสภาพมานะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับดำๆแบบนี้ นี่ครับ มีทุกสภาพนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็เวลาผมขายผมก็จะขายเหมาไว้นะครับ ไม่ค่อยได้ แต่ว่าอันนี้ดำเยอะเดี๋ยวผมต้องแจ้งลูกค้าไปนะครับ ว่ามันมีดำอยู่กี่เหรียญเดี๋ยวผมจะต้องแยกดำออกให้ลูกค้าได้ดูนะครับ เพราะว่า เขาก็ลูกค้าก็คาดหวังเหรียญนะครับ แต่ว่าเราคือซื้อขายเราก็ต้องแจ้ง สภาพให้เขารู้นะครับ เนี่ยเหมือนถ้าดำๆพวกนี้ผมก็ <coughs> แยกสภาพไปให้นะครับ เนี่ยลูกค้านะครับ ซึ่งราคามันก็จะลดลงไปนะครับ ตัวนี้การตีราคารับซื้อบางครั้งผมก็ต้องเผื่อราคาเหรียญไว้ด้วยนะครับ เผื่อราคาเหรียญมันเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า เนี่ยเจออีกแล้วนะครับ ก็เหรียญมันคละมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เยอะเลยนะครับ เนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็รับซื้อ นะครับ โอ้ชุดนี้ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เหรียญดำเยอะนะครับ นี่นะครับ ก็มีบ้างนะมีขาวแว่นบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่มีนะครับ ก็การตีราคานะครับของจำนวนมากๆนะครับแบบเหมือนแบบเนี้ย ตีราคา100 200 300 400 500เหรียญอ่ะมันไม่ได้เห็นทุกเหรียญนะครับ การตีราคาบางทีก็อาจจะอยู่ในรับซื้อเหรียญละ20 บาทนะครับ เพราะว่าผมเผื่อ เพราะว่าผมไม่เห็นสภาพนึกออกใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่ถ้าเหรียญสวยวิ้งมาหมดเลยอ่ะ สวยวิ้งขาวๆสวยๆแบบชัดๆแบบว่าผ่านใช้น้อยอ่ะเหรียญละ30ก็ซื้อได้นะครับ ถ้ามีแบบนั้นแต่ว่าส่วนใหญ่ น้อยมากที่จะได้มาแบบนั้นนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะได้มาแบบนี้นะครับ สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้มันไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็140เหรียญเดี๋ยวผมไปนับอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตราแผ่นดินตราแผ่นดินนี่แจ้งราคาไว้เลยนะครับ ผมซื้อเข้าแค่เหรียญละ4 บาทนะครับ ราคาไม่สูงนะครับเพื่อนๆ ใครจะขายก็รบกวนพิจารณากันก่อนนะครับ พยายามดูคลิปให้เข้าใจนะครับว่า เหรียญไหนซื้อบ้างเหรียญไหนรับซื้อเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ จะได้แบบ ไม่เสียเวลานะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวค่อยไปนับแล้วก็ค่อยโอนให้พี่เขานะครับ ก็เหรียญหาง่ายนะครับ ช่องนี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ หลายๆท่านจำชื่อช่องไม่ได้นะครับ มีทักไลน์มาหาผมนะครับ แล้วก็ใช่ช่องนี้หรือเปล่า ใช่ช่องดังช่องนี้หรือเปล่า ช่องดังติดต่อไม่ได้ใช่ช่องนี้หรือเปล่าที่รับซื้อเหรียญหลักหมื่นใช่ช่องที่พูดไม่ค่อยชัดหรือเปล่า <laughs> ผมบอกไม่ใช่นะครับช่องผม Saranrom CoinChannel นะครับเนี่ยมันปัญหาคือแบบ ติดต่อช่องเราช่องอื่นๆไม่ได้นะครับช่องอื่นๆไม่ตอบก็เลยส่งมาให้ผมดูพอส่งมาให้ผมดูเสร็จ ผมไม่ได้รับซื้อนะครับโดนอีกเด้งหนึ่งอีกนะครับก็ <laughs> ไม่ได้รับซื้อแล้วทำคลิปออกมาทำไมผมก็บอกไม่ใช่คลิปช่องผมนะครับ <laughs> ก็อยากให้เข้าใจนิดนึงนะครับก็ว่า อยากจะขายเหรียญช่องผมนะครับอันนี้ Line ID ของช่องผมนะครับเนี่ย ถ้าท่านจะติดต่อช่องนี้นะครับ ท่านต้องดูคลิปของช่องนี้นะครับเนี่ย Saranrom CoinChannel นะครับถ้าท่านไปดูคลิปช่อง อื่นๆนะครับขอไม่เอ่ยชื่อนะครับช่องอื่นๆแบบ ช่องใหญ่ๆแบบนู้นอ่ะ แล้วเขาไม่ติดต่อไม่ได้นะครับช่องติดตามช่องที่คนติดตามหลักแสน บางช่องก็ติดต่อไม่ได้นะครับเพื่อนๆลองคิดดูเอาเองนะครับว่า เขาทำคลิปออกมาแนวไหนนะครับแต่ของผมชัดเจนผมทำคลิปออกมาเพื่อรับซื้อ มีรีวิวเหรียญที่ส่งมาขายทุกวันนะครับบางวันก็ทำรีวิวออกมา 2-3 คลิปสำหรับเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ นั่นก็คือเครื่องยืนยันได้ว่าผมรับซื้อจริงผมติดต่อได้นะครับผมไม่ได้รับซื้อเหรียญหายากจนเกินไปนะครับเนี่ยเหรียญแบบนี้นะครับ นี่นะครับส่งมาขายบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวท่านก็มีเงินหมื่นเงินแสนเองนะครับส่งมาบ่อยๆนะครับดีกว่าท่านไปรอเหรียญแบบ หนึ่งเหรียญราคาหลักหมื่นหลักแสนนะครับ ไม่รู้ท่านจะเจอเมื่อไหร่ไม่รู้ท่านจะได้เจอหรือเปล่านะครับลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับลองมาดูเหรียญแบบ หาง่ายๆดูบ้างนะครับเนี่ย42 34นะครับ4129อะไรแบบเนี้ยนะครับ ท่านยังมีโอกาสได้เงินมากกว่านะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับอันนี้ก็เป็น เหรียญที่ส่งมาขายนะครับจากจังหวัดปัตตานีนะครับก็ ขอขอบคุณคุณพี่ท่านนี้นะครับก็ ที่ส่งเหรียญมาขายนะครับก็เดี๋ยวผมจะรีบโอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้นะครับก็พี่เขาบอกว่า ก็ขายนะครับเพราะว่าเขามีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับอันนี้ก็คือผมไม่ได้เอ่ยชื่อพี่นะครับว่า คุณพี่ชื่ออะไรนะครับแต่ว่า ผมบอกแค่จังหวัดนะครับแล้วผมก็มีข้อคิดแง่คิดฝากไว้ให้นะครับเหมือนเหรียญพวกเนี้ย เหมือนท่านต้องการใช้เงินนะครับท่านขายได้เลยนะครับเหรียญพวกนี้นะครับ ท่านเก็บท่านก็เก็บเหรียญพวกนี้ก็ได้นะครับ ท่านต้องการใช้เงินท่านสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ภายในระยะเวลาไม่เกิน3วันนะครับส่งเหรียญมาให้ผมผมตรวจสอบโอเคจำนวนเรียบร้อยผมโอนเงินให้นะครับ ไม่เกิน3วันนะครับก็ได้รับเงินอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมโอนเงินให้เลยนะครับเดี๋ยวผม นับเหรียญแป๊บหนึ่งนะครับว่าตรงตามที่พี่เขาแจ้งยอดมาหรือเปล่านะครับก็ลองดูนะครับเพื่อนๆว่าถ้าอยากมีรายได้ท่านจะหาเหรียญแบบไหนขายนะครับแล้วก็ความเป็นไปได้ในการพบเจอแบบไหนมีความเป็นไปได้มากกว่านะครับผมไม่ได้ทำคลิปออกมาหลอกลวงนะครับผมทำคลิปออกมาเพื่อรับซื้อเหรียญนะครับแล้วก็ช่วยซื้อเหรียญจากเพื่อนๆที่มีเหรียญแต่ว่าไม่มีที่จะขายนะครับเนี่ยช่องเล็กๆ Saranrom CoinChannel ช่องที่คนติดตามแค่หลักหมื่นนะครับแต่ว่าซื้อเยอะมากกว่าช่องหลักแสน หลายๆช่องแน่นอนนะครับการันตีนะครับก็ไม่ใช่ผมการันตีเองนะครับเพราะว่า FC เขาก็ทักมาคุยทักมาบอกว่า เห็นแล้วว่าซื้อจริงนะครับก็ลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ